นี่นะคะทุกคนวันนี้ลูกค้ามาดูหน้าร้านเลยนะคะ
มีสีในใจไหมครับ น้ำเงินมัน S R วะ R
สมุดไอ้ปูอยู่ไหนเพื่อนผมจะหมุดไอ้ปูให้พี่หน่อย
นั่นแหละจ้ะ ก็ ตัว R ไอตัว S หัวเถิกจะเหลือสีแดงสด น้ำเงินแก้วท้ายดำชมพูแก้ว เขียวเมทัลลิก ดำแดงเหลืองน้ำเงินท้ายบอลมีน้ำเงินท้ายดำกับน้ำเงินท้ายบอลจะดูสีอะไรดีครับ
ไปดู แต่ผมไม่ไปดูเลย
ไปค่ะทุกคนไปค่ะ ไปนะคะ ไปดูชุดสีนะคะทุกคน
ม่วงก็สวยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว R แล้ว
แล้วสีไหนดีวะ
สีอะไร ตัดสินใจก่อนได้ครับเลือกได้ ถ้าตัดนี่เดี๋ยวไปดูรถผมก็ได้อยู่นู้น
ชอบสีอะไรอ่ะ
ชอบสีอะไร
สีเหลืองสีเหลืองก็ปื๊ดนะ
จะปื้นสีน้ำเงินเหรอครับ
สีน้ำเงินน่ะเหรอ
น้ำเงินจะอยู่อย่างนี้เดี๋ยวลองมาดูก็ได้น้ำเงินจะประมาณนี้มา